เจ้าหน้าที่จากทุกภาคส่วนได้จัดระเบียบพื้นที่เพื่อให้ประชาชนเข้าไปถวายความอาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสมพระเกียรติโดยได้อำนวยความสะดวกด้านต่างๆให้แก่ประชาชนทั้งด้านการจราจรการดูแลความปลอดภัยรวมทั้งอาหารและก็น้ำดื่มพระราชทานตลอดทั้งวัน นอกจากนี้ยังมีจิตอาสานำอาหารและเครื่องดื่มมาร่วมแจกจ่ายประชาชนเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและแสดงความจงรักภักดีอาทิหมูปิ้งผัดไทยกระเพราไก่น้ำแดงซาลาเปาเค้กกล้วยหอมและน้ำดื่ม ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ขอความร่วมมือประชาชนให้เตรียมร่มหรือว่าอุปกรณ์กันแดดระหว่างรอคิวเนื่องจากสภาพอากาศค่อนข้างร้อนและขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการนำรถยนต์ส่วนตัวเข้าพื้นที่เนื่องจากมีผู้เดินทางมาจำนวนมากโดยสามารถใช้บริการรถโดยสารสาธารณะที่กรุงเทพมหานครและองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพจัดเตรียมไว้เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกในการเดินทางของประชาชนทุกหมู่เหล่าอย่างทั่วถึงและปลอดภัย ด้านกรุงเทพมหานครประชาสัมพันธ์การให้บริการยืมกระโปรงและผ้าถุงฟรีเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในการเข้าถวายสักการะพระบรมศพตามที่สำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนเข้ากราบสักการะพระบรมศพตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบหกนาฬิกาของทุกวันณศาลาสาไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังแต่นั้นเรื่องของการแต่งกายนะคะก็ขอให้พี่น้องประชาชนที่เดินทางไปแต่งกายสุภาพโดยเฉพาะผู้หญิงเองก็ให้สวมใส่เสื้อที่เลยแขนมาไม่เป็นแขนกุดนะคะแล้วก็กระโปรงก็คุมเข่ากางเกงยีนงดค่ะ